ท่านได้ฮอไหมพี่น้อง นี่แกเอิญกำลังเป็นสาว กำลังเป็นเด็กน้อยกำลังแหลกแย้ม นี่พี่น้องเต็มเบิดเลย ปลูกแล้วปลูกได้งามมันเด้ ของข่อยได้บ่ได้เครื่องของยายเด้พี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวท่านได้ฮอไหมพี่น้อง นี่แกเอิญกำลังเป็นสาว กำลังเป็นเด็กน้อยกำลังแหลกแย้ม นี่พี่น้องเต็มเบิดเลย ปลูกแล้วปลูกที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันพักทั้งนี้ อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับ ผักคุณยายทองม้วน มาแล้วพี่น้อง บอกถึงคุณยายทองม้วนมาแล้ว
ที่ไหนน้องไม่เจ็บหรอก
ฮะเดี๋ยวสิเก็บไปอยู่สิเก็บไปกินอยู่ ผักคุณยายทองม้วน พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักคุณยาย สวนผักคุณยายทองม้วน ดูพี่น้อง คุณยายทองม้วนปลูกผักไว้ มาเก็บ ผักคุณยายไปกิน
เก็บให้หมดนะ
ฮะ
เก็บให้หมดเลย
เก็บให้เบิดเลยบ่
กันจนดอกหัวให้แม่มัน
ให้มันแก่เนาะมันสิแก่ดูพี่น้องหน่วยบักใหญ่ ที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันผักทั้งนี้ อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับท่าน ฮะ โอ้บักท่านมันอาจจะเป็นพันธุ์น้ำนมเหรอมึงส่งมึงพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย เดออกมา ท่านนั่นก็ติไปเอาอยู่ นี่มึงพี่น้องอันนี้คืออัน ผักบุ้งผักบุ้งซื้ออันผักบุ้งตลาดมากินพี่น้องแล้วเราก็เอาไม่เหน็บไว้ ผักคุณยายทองม้วน มาเก็บ ผักคุณยายไปกิน
เก็บให้หมดนะ
ฮะ
เก็บให้หมดเลย
เก็บให้เบิดเลยบ่
กันจนดอกหัวให้แม่มัน
ให้มันแก่เนาะมันสิแก่ดูพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักคุณยาย สวนผักคุณยายทองม้วน ดูพี่น้อง คุณยายทองม้วนปลูกผักไว้ ดูพี่น้อง เต็มที่เลยจ้ะนี่ ที่หลังบ้าน หลังบ้านน้องสาวน้องนี่จ้ะนี่แต่คุณยายเป็นคนปลูก กำลังจะงามพี่น้อง ท่าน ฮะ โอ้บักท่านมันอาจจะเป็นพันธุ์น้ำนมเหรอมึงส่งมึงพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย เดออกมา ที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันพักทั้งนี้ อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่าก็เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูก มากินกับสิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยาอันนี้ไม่ได้ฉีดยา ยายแกแพ้เวิงบักท่าน บักท่านน้องตองอูหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องว่ามันไข่หัน นี่นะพี่น้อง มักเป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินกับสิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยาอันนี้ไม่ได้ฉีดยา ผักคุณยายทองม้วน อันนี้ผักสลัดแก้วพี่น้อง นานบักยาวเลย สลัดแก้วสลัดแก้ว อันนี้กะหล่ำจ้ะกะหล่ำกำลังเป็นสาว ท่าน ฮะ โอ้บักท่านมันอาจจะเป็นพันธุ์น้ำนมเหรอมึงส่งมึงพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย เดออกมา เอาคลิปนี้ก็แค่นี้จ้าโอ้ซิมมึงกันนะนี่ นี่พี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย ถ้าในหอไหมพี่น้อง นี่แกเอิญก็เริ่มเป็นสาว ก็เริ่มเป็นเด็กน้อยก็เริ่มแหลกแยม นี่พี่น้องเต็มหมดเลย ปลูกแล้วปลูกที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันพักทั้งนี้อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับมาเก็บ
เก็บไม่หมดนะ
ผักคุณยายไปกิน ฮะ
เก็บให้หมดเลย
จะเผ็ดเบิดเลยบ่
กันจนดอกโขให้แว่มัน
ให้มันแก่เนาะมันสิแก่ดูพี่น้องดูพี่น้อง เต็มที่เลยจ้ะนี่ ที่หลังบ้าน น้องสาวน้องนี่จ้ะนี่แต่คุณยายเป็นคนปลูก กำลังจะงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักคุณยาย สวนผักคุณยายทองม้วน ดูพี่น้อง คุณยายทองม้วนปลูกผักไว้
ไปจ้อนน้องหุ่นนั่น
มาแล้วพี่น้อง บอกถึงคุณยายทองม้วนมาแล้ว
ที่ไหนน้องไม่เจ็บหรอก
ฮะเดี๋ยวสิเก็บไปอยู่เดี๋ยวเก็บไปกินอยู่ได้งามมันเด้ ของข่อยได้บ่ได้เครื่องของยายเด้พี่น้อง อุ้ยเดี๋ยว ผักคุณยายทองม้วน ท่าน ฮะ โอ้บักท่านมันอาจจะเป็นพันธุ์น้ำนมเหรอมึงส่งมึงพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย เดออกมาเป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินกับสิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยาอันนี้ไม่ได้ฉีดยา ผักคุณยายทองม้วน เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินกับสิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยาอันนี้ไม่ได้ฉีดยา ผักคุณยายทองม้วน ที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันพักทั้งนี้อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับอันนี้ผักสลัดแก้วพี่น้อง นานบักยาวเลย สลัดแก้วสลัดแก้ว อันนี้กะหล่ำจ้ะกะหล่ำกำลังเป็นสาว ท่านนั้นก็ติไปเอาอยู่ นี่พี่น้องอันนี้คืออัน ผักบุ้งผักบุ้งซื้ออันผักบุ้งตลาดมากินพี่น้องแล้วเราก็เอามาเหน็บไว้ ยอดบักงามเลยพี่น้องลูก เอามาเหน็บไว้ ยอดบักงามเลย เดี๋ยวจะแกะไผ่เบิ่ง ไก่ๆ ท่านนั้นก็ติไปเอาอยู่ นี่พี่น้องอันนี้คืออัน ผักบุ้งผักบุ้งซื้ออันผักบุ้งตลาดมากินพี่น้องแล้วเราก็เอามาเหน็บไว้ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้จ้าโอ้ซิมมันกันนะนี่ นี่พี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย ถ้าได้หอไหมพี่น้อง นี่แกเอิญก็เริ่มเป็นสาว ก็เริ่มเป็นเด็กน้อยก็เริ่มแหลกแย้ม นี่พี่น้องเต็มหมดเลย ปลูกแล้วปลูกที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันพักทั้งนี้อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับลูกพี่น้อง เต็มที่เลยจ้ะนี่ ที่หลังบ้านน้องสาวน้องนี่จ้ะนี่แต่คุณยายเป็นคนปลูก กำลังจะงามพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ ยายแก่แพ้เวิงบักท่าน บักท่านน้องตองอูหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องว่ามันไข่ฮาน นี่นะพี่น้อง บัก หน่วยบักใหญ่ ได้งามมันเด้ ของข่อยได้บ่ได้เครื่องของยายเด้พี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวมาเก็บ ผักคุณยายไปกิน
เก็บไม่หมดนะ
ฮะ
เก็บให้หมดเลย
เก็บให้เบิดเลยบ่
กันจนดอกขอให้แม่มัน
ให้มันแก่เนาะมันสิแก่นี่พี่น้อง ถ้านั่นก็สิไปเอาอยู่ นี่พี่น้องอันนี้คืออัน ผักบุ้งผักบุ้งซื้ออันผักบุ้งตลาดมากินพี่น้องแล้วเราก็เอามาเหน็บไว้ ที่น้องสาวน้องมึงก็ย้ายปลูกกันผักทั้งนี้อันนี้ต้นบักท่าน ต้นบักท่านหน่วยบักใหญ่ แต่ว่ากับ ผักคุณยายทองม้วน อันนี้ผักสลัดแก้วพี่น้อง นานบักเง่าเลย สลัดแก้วสลัดแก้ว อันนี้กะหล่ำจ้ะกะหล่ำกำลังเป็นสาว ยายแก่แพ้เวิงบักท่าน บักท่านน้องตองอูหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องว่ามันไข่ฮาน นี่นะพี่น้อง บัก ท่านนั้นก็ติไปเอาอยู่ นี่พี่น้องอันนี้คืออัน ผักบุ้งผักบุ้งซื้ออันผักบุ้งตลาดมากินพี่น้องแล้วเราก็เอามาเหน็บไว้ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้จ้าโอ้ซิมมันกันนะนี่ นี่พี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย ดูพี่น้อง เต็มที่เลยจ้ะนี่ ที่หลังบ้านน้องสาวน้องนี่จ้ะนี่แต่คุณยายเป็นคนปลูก กำลังจะงามพี่น้อง เป็นแม่งไหม แม่งดีดี เขาปลูกมากินก็สิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยา อันนี้บ่ได้ฉีดยา เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินก็สิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยา อันนี้บ่ได้ฉีดยา เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินก็สิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยา อันนี้บ่ได้ฉีดยา เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินก็สิแมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าก็ฉีดยา อันนี้บ่ได้ฉีดยา มาเก็บผักคุณยายไปกิน ฮะ
เก็บให้หมดเลย
เก็บให้เบิดเลยบ่
กันจนดอกหัวให้แม่มัน
ให้มันแก่เนาะ มันสิแก่นี่พี่น้อง ยอดบักงามเลยพี่น้องลูก เอามาเหน็บไว้ ยอดบักงามเลย เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งไกลๆ มาแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าถึงคุณยายทองม้วนมาแล้ว ฮะ เดี๋ยวสิเก็บไปอยู่ สิเก็บไปกินอยู่ เป็นแมงไหม แมงดีดี เขาปลูกมากินก็สิแมงสิเนาะพี่น้อง